วันนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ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 ครับ ขอบคุณครับ ที่จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังถึงการเดินทางของพวกเราในช่วง 4 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังเยอะแยะมากเลยที่ผมภาคภูมิใจกับสิ่งที่พวกเราได้ทำขอบคุณครับ ตื้นตันใจมากขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกท่านจริงๆครับไม่มีกำลังใจจากทุกท่านพวกเราเดินมาถึงที่นี่ไม่ได้เลยขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับขอบคุณครับ เท่าทันในการเสพสื่อ มันทำให้คนไทยเห็นว่า คนที่ปลุกปั่น คนที่ทำให้คนไทยเกลียดชังกัน ก็คือกองทัพนั่นเอง ปลุกปั่นและทำให้คนเกลียดชังกันนั่นคือเป้าหมายของเขาครับแบ่งแยกและปกครองเพราะถ้าประชาชนสามัคคีกันเมื่อไหร่เขาทำรัฐประหารไม่ได้ เขาไม่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยจึงต้องหาความชอบธรรมอื่นๆมาค้ำยันการทำรัฐประหารการยึดอำนาจของตัวเองเอาไว้และนี่คือสิ่งที่เพื่อนของผมโลกใบนี้ มันไปถึงศตวรรษที่ 21 แล้วครับทั่วโลกเขาแข่งขันกันผลิต AI กองทัพไทยนี่ขยันทำจริงๆทำแต่ IO IO นึกว่าเป็นเรื่องเดียวกัน เพื่อนคนต่อไปของผมครับคนนี้ผมอยากจะแนะนำ สิริกัญญาตันสกุลครับรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล สิริกัญญาตันสกุลหรือคุณไหมครับ เธอเป็นคนที่ออกมาเรียกร้องทำโรงงานเย็บผ้ามาเกือบ 20 ปีครับตอนสร้างอนาคตใหม่ขึ้นมาผมเลือกวันวิภาไม้สนเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับ 3 ของพรรค คุณมดก่อนมาทำงานกับพรรคอนาคตใหม่เธอเป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิของแรงงานเธอต่อสู้ให้กับแรงงานที่ถูกนายจ้างเอารัดเอาเปรียบต่อสู้ให้กับแรงงานที่ถูกนายจ้างปลดออกอย่างไม่ได้รับความเป็นธรรม พอมาทำงานกับพวกเราเข้าไปข้างในพื้นเงามันวับ และคนที่ถูพื้นดีว่าทุกคนมีภารกิจ ทุกคนมีหนี้สิน มีหนี้สิน ที่จะต้อง จ่ายดอกจ่ายต้น ทุกคนมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลมีลูกหลานที่จะต้องดูแลมีงานการมีภารกิจมีหน้าที่ที่จะทำจะให้ทุกท่านไปต่อสู้กับการคอร์รัปชันจะให้ทุกท่านไปต่อสู้กับ นายพลนายทหารที่ฝักใฝ่เผด็จการจะให้ทุกท่านไปต่อสู้กับนายทุนผูกขาดจะให้ทุกท่านไปต่อสู้กับระบบรัฐราชการที่รวมศูนย์ ทุกท่านไม่มีแรงหรอกครับทุกท่านมีภารกิจเยอะนั้นถ้าเราทำไม่ได้ท่านก็อยู่อย่างนี้ต่อไปท่านก็เสมอตัว แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราทำได้ขึ้นมาล่ะการปฏิรูปที่ยากๆที่จำเป็นสำหรับอนาคตที่ลูกกับของลูกหลานของเราการปฏิรูปแบบนี้ยากไหมยากรู้ไหมรู้แต่ถามว่าทำไมต้องพูด ทำไมต้องทำเหตุผลมันง่ายนิดเดียวครับถ้าไม่ทำประเทศไทยไปไกลกว่านี้ไม่ได้ ถ้าไม่ต่อสู้กับกลุ่มทุนผูกขาดถ้าไม่ต่อสู้ไม่กล้าเผชิญหน้ากับนักการเมืองที่ไร้อุดมการณ์กับนายพลที่ฝักใฝ่เผด็จการไปต่อไม่ได้เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้คือโซ่ตรวน ที่พันธนาการความก้าวหน้าของสังคมไทยไว้ แต่ท่านลองคิดไหมครับ ถ้าท่านเดิมพันกับพวกเราสักครั้งหนึ่งถ้าท่านจ้างพวกเราทำงานด้วยกากบาทของท่าน ถ้าเราทำสำเร็จขึ้นมาขอบคุณครับ ถ้าเราทำสำเร็จขึ้นมาล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราทำสำเร็จขึ้นมาล่ะ ถ้าเราทำสำเร็จขึ้นมาเดือนเมษายนที่ผ่านมาจะเป็นเดือนที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นเดือนเมษาสุดท้ายที่มีการจับใบดำใบแดงคุ้มไหมครับ ถ้าเราทำสำเร็จขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นครับระบบเศรษฐกิจมีความเป็นธรรมมากขึ้นไม่มีกลุ่มทุนใหญ่มาคอยปิดกั้นโอกาสทางธุรกิจคนตัวเล็กตัวน้อยมีช่องทางในการไขว่คว้าหาความฝันของตัวเองมากขึ้นคุ้มไหมครับกับกากบาท ถ้าเราปฏิรูปกองทัพสำเร็จ เกิดอะไรขึ้นครับ ลูกหลานเราเกิดและเติบโตมาไม่เจอกับการทำรัฐประหารอีกคุ้มไหมครับ ถ้าเราทำสำเร็จขึ้นมา ประเทศไทยมีการคอร์รัปชันน้อยลงเงินส่วนนั้นก็คือภาษีของเราถูกนำไปสร้างรัฐสวัสดิการดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ของเราคุ้มไหมครับ ไปให้ทุกจังหวัดให้ทุกจังหวัดได้มีอำนาจและงบประมาณเพียงพอในการกำหนดของอนาคตของตัวเองให้คนทุกจังหวัดได้มีโอกาสเลือกผู้นำจังหวัดของตัวเองคุ้มไหมครับอย่างนี้คุ้มไหมครับ ถ้าอยากได้อย่างนี้จะไม่ลองเดิมพันกับพวกเราสักครั้งเหรอครับจะไม่ลองฝากอนาคตของลูกหลานของท่านไว้กับพวกเราสักครั้งเหรอครับ ลองดูสักครั้งครับท่านไม่มีอะไรจะเสียบอกแล้วว่าไม่มีพรรคการเมืองที่กล้าเผชิญกับปัญหาที่ต้นตอแบบนี้มาไม่รู้กี่ทศวรรษแล้ว ถ้าเราทำไม่ได้โครงสร้างมันก็เป็นอย่างนี้โครงสร้างอยู่เหมือนเดิมพี่น้องประชาชนก็อยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่าเราทำเรื่องการปฏิรูปยากๆแบบนี้ได้ขึ้นมา ลองคิดดูว่าสังคมไทยจะก้าวไปขนาดไหน สิ่งที่พวกเราเสนอสิ่งที่พวกเราวางไว้ให้ท่านเลือกไม่ใช่ความสุดโต่งครับแต่เขาเรียกว่าความเจริญก้าวหน้า วันนี้พ่อแม่พี่น้องครับ ท่านเห็นแล้วว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยม ต้องการสร้างความกลัวความเกลียดชัง แต่เราทำงานการเมืองด้วยการสร้างการเมืองแห่งความหวัง เราทำงานการเมืองด้วยการสร้างการเมืองแห่งความหวัง ความหวังที่ว่าข้างหน้าของเรามีแสงสว่างอยู่ข้างหน้าของเรามีอนาคตที่สดใสให้กับลูกหลานของเราอยู่เดินไปด้วยกันไหมจะจับมือมั่นๆแล้วเดินไปด้วยกันไหมนี่คือการเมืองที่เราอยากจะสร้างร่วมกับทุกท่าน ถ้าท่านอยากได้การเมืองแบบนี้เดินไปกับพวกเราครับเดินไปกับพวกเราครับจ้างพวกเราไปทำงานครับ จ้าง16คนข้างหลังของผมนี้ ไปเป็นตัวแทนของทุกท่านในการต่อสู้ในการปฏิรูปที่ยากๆไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับการคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปกองทัพไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูประบบรัฐราชการไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปในเรื่องที่ยากๆให้พวกเราเข้าไปทำแทนท่าน อายครับ ถ้าพวกเขาทำไม่ได้ไม่มีน้ำหน้า มาขอพวกท่านหรอกถ้าทำไม่ได้ไม่มีน้ำหน้ามาขอทำต่อทำต่อทำต่อหรอกครับ โอกาสในการกำหนดอนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือของท่าน 4 พฤษภาคมนี้กาก้าวไกล2ใบอีสานเฮ้าบอกคือเก่าอีกเลยครับ ก้าวไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันจ้างพวกเราทำงานมีเจ้านายคนเดียวเจ้านายของเราคือประชาชนครับขอบคุณมากครับ อย่าเพิ่งลุกครับอย่าเพิ่งลุกเปิดไฟ
เอาให้ย่าโมรับรู้ไปเลยขอบคุณมากมาก อีกเพียง5 วันเท่านั้นอีกเพียง5 วันเปลี่ยนกำลังใจวันนี้ เป็นพลังกับพวกเราด้วยให้พวกเขาเข้าสภาแล้วให้พวกเราก้าวไกลทั้งหมดผลักดันนโยบายเพื่อพี่น้องชาวโคราช วันนี้ครับวันนี้เราจะยังคงอยู่ถ่ายรูปกับผู้ อย่าเพิ่งดันเข้ามานะครับอย่าเพิ่งดันเข้ามา เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูป ดูแลคนข้างๆอยู่นะครับดูแลคนข้างๆอยู่ ขอบคุณจริงๆขอบคุณ เมื่อท่านไว้วางใจพวกเราแบบนี้ เมื่อกำลังใจ มีหรือก้าวไกลจะทรยศกับพี่น้องชาวโคราช วันนี้ออกไปใช้สิทธิ์ของท่าน ออกไปมอบอำนาจของพี่น้องชาวโคราช ออกไปมอบอำนาจของพี่น้องโคราชวันนี้เราจะปักธงที่โคราชประตูสู่อีสานด้วยเลือดสีส้ม ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับกับใครที่ได้รูปแล้วหรือใครถ่ายแล้วกรุณาวนไปด้วยนะครับใครที่ถ่ายแล้ววนไปด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวโคราชที่มาร่วมกันในวันนี้และนี่คือหัวคะแนนธรรมชาตินี่คือหัวคะแนนบริสุทธิ์ของก้าวไกลวันนี้ แล้วกลับไปบอกคนที่บ้านแล้วกลับไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับสู้ๆไปกันด้วยกันนะครับ14 พฤษภาคมนี้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ